ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้น อันนี้เจ๊น้ำตาลนะข้าวปั้น ปั้นปั้น ข้าวปั้น อันนี้เจ๊น้ำตาลนะดูหูดูหูเจ๊น้ำตาลก่อน นี่สังเกตหูสังเกตดูหูเจ๊ ดูหูเจ๊ก่อน ปั้น อย่าคิดว่าตัวเองจะสู้เจ๊เขาได้นะลูก อย่าทำเป็นเอียงตัวใส่เจ๊เขานะ เจ๊เขามือตบอย่างไวเลยนะลูก ปั้นบอกหนูไม่ได้มาทำอะไรเจ๊ หนูแค่จะมาขอทางดูนกหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> แค่จะมาขอทางดูนกหน่อยเท่านั้นเอง เจ๊ก็หูหลูบทำไมเนี่ยฮะใช่ไหม โอ้เจ๊จะหูหลูบทำไม แค่จะมาขอทางดูนกเฉยๆโถเอ้ยคดีพลิกซะแล้ว คดีพลิก จากที่จะเป็น โหดร้าย คดีพลิกซะแล้ว จากที่จะเป็นเรื่องรุนแรง โถเอ้ยข้าวปั้นบอกว่าแค่ขอทางดูนกเท่านั้นเองนะลูกเนาะ เจ๊ก็หูหลูบใส่เลยใช่ไหม <laughs> เอาอ่านั่นอีกคู่หนึ่งเอา อ่ะส้มส้ม ส้มส้มกับ ข้าวข้าวเหนียวเอาข้าวสวยอ่ะ ส้มส้มบอกน้องข้าวสวยอย่าทำของแม่พัง แม่อุตส่าห์ทำให้เออดันไว้ลูกดันไว้ดันไว้เออดันไว้นะเออเอาอย่าทำของแม่พังอย่าทำน้องแรงนะลูกส้มส้มอย่าทำน้องแรงนะ อย่าทำของแม่พังแม่อุตส่าห์ทำเออเก็บไว้เก็บไว้ลูกส้มเก็บไว้ดันไว้ลูกดันไว้โอ้ยส้มส้มแม่รักแม่มากเลยลูก เก่งมากๆเลย อืมน้องทำของแม่พังเก่งมากๆเลยลูก ส้มส้มเก่งมาก เอ้า <laughs> ชุลมุนวุ่นวายเอาอันนี้ก็คึกคักไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะอ่ะอืมเอาคึกคักอ่ะ แม่เอาแผ่นนี้ไป ตากแดด <laughs> เอาแผ่นปูไปตากแดด เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปูนี่ให้ใหม่